ตลาดสดพระรามสี่
ร่วมด้วยช่วยขายโดย เย็นเย็นเครื่องดื่มน้ำเก๊กฮวยผสมน้ำผึ้ง ก๋วยจั๊บถังไม้หรือก๋วยจั๊บทรงวาดเป็นก๋วยจั๊บน้ำใสสูตรเก่าแก่กว่า หกสิบ ปี ร้านอยู่ในซอยเล็กๆ ที่ชื่อว่าอาเนี้ยเก่งป้าเล็กผู้สืบทอดตำนานเล่าว่าส่วนมากลูกค้าที่เข้ามากินก็จะเป็นลูกค้าขาประจำที่กินกันมาตั้งแต่รุ่นแม่รุ่นพี่สาวค่ะ และตอนนี้ที่ร้านก็จะทำขายไม่เยอะมากเพราะทำกันเอง และแต่ละอย่างก็ต้องใช้เวลาอย่างกระเพาะหมูที่กว่าจะออกมาน่าอีทนั้น เล่นเอาป้าเล็กหมดแรงเลยล่ะ
น้ำมัน
นี่เลยค่ะ กระเพาะหมูที่แม่ทำทุกวันมันมีวิธีการเลือกไหมคะว่าควรจะต้องแบบดูยังไงดี
เลือกให้หนาๆนะคะ แล้วก็ตรง
หมายถึงว่าตัว
ตัวกระเพาะหนาๆเออแล้วก็ตรงตรงปลายของตรงเนี้ย
ตัวกระเพาะนี่หนาๆเลยอ่ะ ตรงนี้มัน
ใช่ให้มันหนาๆมันจะอร่อย
ขั้นตอนการทำความสะอาด ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมากสำหรับกระเพาะหมู คือข้างในมันจะมีอย่างเงี้ย
เราต้องเฉือนนี่ก่อนเฉือนน้ำมันออกให้หมด
มันใช้ไม่ได้เหรอคะมันมันเป็นยังไงอะคะอันเนี้ยมันมันเกินไป
มันมัน
โอ้โหหมดแล้วนี่ เมื่อกี้อ่าแม่เอาให้ดูเมื่อกี้ของแม่สะอาดสะอ้านไปแล้วนะ
อันนี้นี่สาธิตสาธิตว่ากิน
นี่ดูข้างในอ๋อต้องดันออกมาหมดเลย
ใช่ น้ำขี้เถ้า
ฮะ
น้ำด่าง เป็นน้ำด่างของคนจีน
คือหมายถึงว่าเวลาเราจุดเตาถ่าน
ใช่เมื่อก่อนใช้เตาถ่านจะมีเถ้าเหลือเยอะ
แล้ว แล้วเอาขี้เถ้าไปใส่ในน้ำแล้วให้มันตกตะกอนไปข้างล่างแล้วเอาแต่น้ำข้างบนขึ้นมา
ใช่ให้มันใสๆใช่
ตัวนี้มันช่วยเรื่อง
มันจะทำให้กระเพาะนี่เวลาต้มมันไม่เละ
อ๋อเหรอคะ
เวลามันสุกนะมันจะไม่เละมากแล้วมันจะเหนียวมันจะกัดพวกเมือกนี้ออกมาด้วย
มา โอ้เนี่ยมันหลุดออกมาเลยอะค่ะเนี่ยค่ะเราจะเห็นเลยว่าพอลงไปแช่ปุ๊บไอ้เมือกที่มันเหนียวเหนียวอยู่ด้านในมันก็มันก็จะออกมาด้วยอ่าล้างน้ำเปล่าหนึ่งทีแล้วเดี๋ยวค่อยเอาลงไปต้มค่ะเมย์ล้างให้
โอ้โห ละเอียดจริงๆ ทุกขั้นทุกตอนป้าเล็กเก็บหมด ขูดแล้วขูดอีก ล้างแล้วล้างอีก และต้องกดไลค์ให้น้ำด่างค่ะ เพราะสลายเมือกในกระเพาะจนหมด จากนั้นก็นำไปล้างน้ำสะอาดอีกรอบ ถามว่าเสร็จอะยังป้า ยังจ้ะ เพราะต้องเอาลงไปต้มในน้ำร้อนอีก ต้มพอสุกแป๊บเดียว แล้วก็เอามาขูดไอ้ใยขาวๆที่หลุดลอกออกมาซะก่อน จากนั้นก็นำไปล้างเกลืออีกหนึ่งรอบ คุณพระ เมื่อไหร่จะได้กินล่ะแม่
คลุกเกลือเพื่อ
เพราะว่ามันจะได้ไม่มีกลิ่น
ให้กลิ่นมันไม่คาวดับคาวนั่นเอง
อืมใช่
ไม่ใช่ล้างน้ำไว้นะคลุกเกลือก่อน ถูๆไปเสร็จปุ๊บเดี๋ยวไปล้างน้ำออก
ใช่
อย่างของที่ร้านเองแม่เล็กก็จะนำไปยัดใส่กระเพาะหมูถูกไหมคะ
ใช่กระเพาะมันจะหอม ข้างในแล้วก็จะมีรสชาติเผ็ด แล้วน้ำในกระเพาะนี้ออกมาจะอร่อยมากเลย
อ่าซึ่งแม่เล็กบอกว่าสูตรนี้ทำกันมาตั้งแต่รุ่นคุณแม่นะคะก็จะทำให้กระเพาะหมูมีความหอมขึ้นช่วยดับกลิ่นคาวของ
กระเพาะ
กระเพาะด้วยซึ่งมันเป็นกลิ่นเฉพาะของเครื่องในอันนี้ดับได้ดีเยี่ยมเลยปกติแม่เล็กจะใช้พริกไทยขาวเยอะขนาดไหนคะ
ถ้าลูกใหญ่ก็สี่ห้าช้อนนะคะ
อ่ะ โอ
มันแล้วแต่ลูกเล็กลูกใหญ่ถ้าลูกเล็กก็สองช้อนก็พอเลย
้ ค่ะ อ่ะ
ยิ่งใส่เยอะยิ่งอร่อย
อ่าถูกต้องแต่จริงๆโดยปกติถ้าสมมติใช้ลูกเล็กๆก็ช้อนหนึ่งก็พอแล้วจริงๆไม่ต้องใช้เยอะมากมาดูกันนี่ใส่เข้าไปแบบนี้
อืม อันนี้ลูกใหญ่ก็ใส่เยอะหน่อย
ลูกใหญ่ใส่สักแบบว่า
สักสามช้อน
สามสี่ช้อนได้อะไรอย่างนี้เนาะ
อืม
นี่คือแค่ตักเข้าไปเราได้กลิ่นความหอมของพริกไทยแล้วนะคะรับรองว่ากระเพาะหมูที่ได้นี่มันจะต้องแบบหอมเวอร์วังรสชาตินี่คือมันจะมีความเผ็ดขึ้นจมูกแบบแน่นอนเลย
หอมแน่นอนค่ะ เพราะพริกไทยขาวป่นตราไร่ทิพย์เขาคัดสรรเมล็ดพริกไทยสวนแท้พันธุ์ดี ไม่มีสิ่งเจือปน และป้าเล็กเลือกใช้แบบเม็ดนำมาบด ยิ่งเพิ่มความหอมเข้าไปอีก หลังจากได้กระเพาะหมูที่ผ่านการขัด การล้าง การถูมาอย่างดี ยัดพริกไทยขาวป่นเรียบร้อย คราวนี้ก็เอาลงมาต้มในน้ำซุปที่ป้าเล็กปรุงน้ำมาจากบ้านเรียบร้อย
โอเค หลังจากนี้ก็คือทิ้งเอาไว้อีกสามชั่วโมงเจอกันนะคะ
สอง
ย่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้คือสุกแล้ว
สุกแล้ว
แล้วก็พริกไทยทั้งหมดที่ว่าไปก็คืออยู่ด้านในนี้มันก็จะมีความหอมฉ่ำนี่ไง
อ่า
ดูข้างในซะก่อนเนี่ยมันก็จะมีพริกไทยเคลือบอยู่ด้านในนะคะ
มันก็เทออกมาหมดแล้วนะ มันไหลออกมาหมดแล้ว
ถ้าไหลออกมาก็ไม่ประหลาดเลยเพราะมันอยู่ในน้ำซุปหมดเนี่ยอย่างที่บอกไปว่าพริกไทยขาวมันทำได้หลากหลายเมนูมากแม้กระทั่งการตุ๋นกระเพาะหมูใส่พริกไทยเข้าไปมันก็มีความหอมน้ำซุปก็จะมีความแบบเผ็ดร้อนแล้วก็หอมอร่อยมากเลยทีเดียว
เห็นขั้นตอนการทำเยอะเบอร์นี้ปรบมือสิคะ รออะไร และอยากจะบอกคุณผู้ชมว่ามากินเถอะค่ะป้าเล็กขายชามละเจ็ดสิบบาท แต่ทุกอย่างทำด้วยใจก๋วยจั๊บก็เลยออกมาอร่อย แม้จะอยู่ในซอย แต่ลูกค้าก็มาไม่พักเลยล่ะค่ะ นี่แหละเสน่ห์ของก๋วยจั๊บถังไม้เขาล่ะ
รายการตลาดสดพระรามสี่ขอมอบผลิตภัณฑ์ตราไร่ทิพย์ให้คุณแม่หนึ่งกระเช้า โอ้โห ตายแล้ว ขนมเค้กแบบละลานตามากทีเดียวค่ะโอ้ อร่อยเป็นโรงเรียนที่เรียกว่าผลิตเจ้าสัวที่อยู่ในเมืองไทยหลายต่อหลายคนคอนเซปต์ร้านเขาทำลักษณะเหมือนเป็นแบบอะไรที่คนไม่เอาอะมายราชอย่างเงี้ยคนก็ไม่ได้เห็นคุณค่าเขาก็เอามาทำเป็นชาซึ่งมันมีรสชาติแล้วก็มีความหอมในตัวมันเอง
ลายแรกๆเขาก็จะเป็นลายดอกพวกนี้ค่ะ
หนูเคยเห็นโหอย่างนี้สมัยก่อน ตลาดสดพระรามสี่